ปัง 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 เสียงทุบประตูสังกะสีดังลั่นจนเพิงทั้งหลังสั่นสะเทือนเลยนะครับ นั่นคือเสียงเปิดฉากการพูดคุยของเราในวันนี้ครับ เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวจากบทที่ หก การปักปันเขตแดน เป็นบทที่แบบโหอัดแน่นไปด้วยความตึงเครียด แต่ในขณะเดียวกัน ก็เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆของตัวละครที่ชื่อซูเหยา วันนี้เราจะไม่ได้แค่มาไล่เรียงเหตุการณ์นะครับ แต่จะมาวิเคราะห์กันว่าการตัดสินใจในเสี้ยววินาทีเดียวเนี่ย มันเปลี่ยนสถานะของคนจากเหยื่อให้กลายเป็นผู้กำหนดเกมได้ยังไง
ใช่เลยค่ะ หัวใจของการคุยกันวันนี้คือการเปลี่ยนแปลง จากการเอาตัวรอดไปวันๆสู่การลุกขึ้นมาสร้างโลกของตัวเองขึ้นมาใหม่ แต่ว่าเอ่อก่อนที่เราจะไปไกลกว่านั้น เราอาจจะต้องปูพื้นให้ผู้ฟังเข้าใจตรงกันก่อนนิดนึงนะคะ ว่าโลกในเรื่องนี้มันเป็นโลกที่ล่มสลายไปแล้ว แล้วตัวละครซูเหงยหยาเนี่ยเขามีความสามารถพิเศษที่เหมือนเป็นสูตรโกงในการเอาชีวิตรอดนั่นก็คือมิติฟาร์ม ซึ่งเป็นเหมือนพื้นที่ส่วนตัวที่เธอสามารถปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ แล้วก็เก็บของได้ คือมันเป็นทั้งความลับ แล้วก็เป็นความหวังเดียวของเธอในโลกที่แทบไม่มีอะไรเหลือเลยค่ะ
ถูกต้องครับ ซึ่งความลับนี่แหละ ที่นำมาสู่สถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวานที่หน้าประตูเพิงของเธอ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลยดีกว่า จิตวิทยาแห่งความสิ้นหวัง และก็พลังของการบลัฟ คือตอนนั้นสถานการณ์คือกลุ่มผู้หญิงข้างนอกนำโดยป้าหลิวกำลังจะพังประตูเข้ามาเพื่อแย่งอาหาร ในขณะที่ข้างในซูเหงอหยามีลูกชาย ซูหมิงที่ป่วยหนักรออยู่ แล้วระบบในหัวเธอก็ขึ้นเตือนว่า ประตูสังกะสีเนี่ยอัตราการพังทลาย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
โห แปดสิบห้า
คือพังแน่นอนไม่กี่วินาทีข้างหน้า
ข้อมูล แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่สำคัญมากนะคะ มันบอกเราว่าการซ่อนตัวหรือการเจรจาเนี่ย มันไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไปแล้ว คือเธอถูกบีบให้ต้องเผชิญหน้า แล้วสิ่งที่เธอเลือกทำมัน อืม มันน่าทึ่งมาก เธอไม่ได้กรีดร้องหรือขอร้องเลย แต่เธอเลือกที่จะขู่กลับไปด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาที่สุดเท่าที่จะทำได้ มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่เลยนะ
เป็นการนำพันที่สูงมากจริง ๆ ครับ เธอตะโกนกลับไปแค่ว่าป้าหลิว กลับไปซะ ประโยคเดียวสั้น ๆ ที่หยุดทุกอย่าง แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือการกระทำที่ตามมา เธอผลักประตูเปิดออกเผชิญหน้ากับทุกคนตรงๆเลย ภาพลักษณ์ของเธอตอนนั้นคืออาวุธสำคัญเลยนะครับ ผมผ้ายุ่งเหยิงหน้าตามอมแมม แต่แววตากลับเย็นชาจนน่ากลัว ในมือถือมีมีดทำครัวเปื้อนเลือด แล้วยังมีกลิ่นมิ้นท์สะอาดๆที่ลอยออกมาจากตัวเธอ
อือฮึ
ขัดกับความเหม็นอับของสลัมอย่างสิ้นเชิง มันคือการสร้างความสับสนให้คู่ต่อสู้
ประเด็นเรื่องภาพลักษณ์นี่น่าสนใจมากค่ะ มันคือการทำสงครามจิตวิทยาอย่างเต็มรูปแบบเลย คือเธอไม่ได้แข็งแกร่งกว่าคนสามคนข้างนอกในทางกายภาพนะ แต่เธอสร้างภาพลักษณ์ของคนที่ไม่มีอะไรจะเสีย และพร้อมจะทำเรื่องบ้าๆขึ้นมา เลือดบนมีด กลิ่นที่แปลกประหลาด ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความน่าเกรงขาม แล้วก็ความคาดเดาไม่ได้ นี่คือการใช้การแสดงเป็นเครื่องมือในการเอาชีวิตรอดที่ฉลาดมากๆเลยค่ะ
แล้วเธอก็ไม่ได้แค่แสดง แต่เธอใช้ความจริงมาบิดเป็นอาวุธด้วย เธอเล่าว่าเธอออกไปสู้กับแรดโลหะมา แล้วยังบอกอีกว่าตอนเช้าพวกยามเจ้าเกิดก็ไม่กล้าแตะต้องเธอ เธอไม่ได้โกหกเลยสักคำ แต่เลือกที่จะเล่าความจริงในมุมที่ทำให้ตัวเองดูอันตราย
ดูน่ากลัวขึ้น
ใช่ครับ
แกร่งเกินคน แต่คำถามคือเอ่อมันเป็นการกระทำที่ฉลาดหรือว่าบ้าระห่ำเกินไปครับ ถ้าเกิดป้าหลิวไม่กลัวขึ้นมาจริง ๆ ทุกอย่างก็จบเลยนะ เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ในมุมหนึ่งมันบ้าระห่ำสุดๆเลยนะ แต่ถ้ามองในอีกมุมมันคือทางเลือกเดียวที่เธอเหลืออยู่ ในโลกที่ไม่มีกฎหมายคุ้มครอง ภาพลักษณ์ของความแข็งแกร่งก็คือความแข็งแกร่งที่แท้จริง เธอไม่จำเป็นต้องชนะในการต่อสู้จริง ๆ ถ้าเธอสามารถชนะในสงครามจิตวิทยาได้ก่อน แล้วเธอก็ตอกฝาโลงด้วยประโยคที่ทรงพลังที่สุด คือการถามกลับไปว่า แล้วพวกป้าล่ะทำอะไร นั่งรอความอดอยากอยู่ที่นี่หรอ แล้วคิดจะมาปล้นของจากแม่ที่เพิ่งสู้กับสัตว์กลายพันธุ์เพื่อเอาอาหารมาป้อนลูกที่กำลังจะตายงั้นหรอ การดึงสัญชาตญาณความเป็นแม่ออกมาใช้ มันเป็นการสร้างความชอบธรรมให้ตัวเอง แล้วก็ทำให้คนอื่นกลายเป็นผู้ร้ายในทันที คือมันเป็นการเชือดเฉือนทางศีลธรรมที่เฉียบขาดมาก
สุดท้ายก็ได้ผลนะครับ พวกนั้นล่าถอยไป เธอชนะสงครามจิตวิทยาครั้งนี้ แต่ทันทีที่ประตูปิดลง เธอก็ทรุดลงไปกับผืน ขาสั่นจนยืนไม่ไหวเลย ฉากนี้มันบอกเราว่าความกล้าหาญที่แสดงออกไปทั้งหมดน่ะ มันต้องแลกมาด้วยความกลัวมหาศาลที่อยู่ข้างใน เอาละครับ หลังจากเธอเอาชนะภัยคุกคามจากภายนอกได้แล้ว เธอก็ต้องหันมาจัดการกับสภาพความเป็นอยู่ที่ย่ำแย่ของตัวเอง ซึ่งก็นำเรามาสู่ประเด็นที่สองครับ ความชาญฉลาดในการใช้ทรัพยากรที่มีจำกัด
ใช่ค่ะ และนี่คือจุดที่แสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเธออย่างชัดเจน จากคนที่เคยอยู่ไปวันๆ ตอนนี้เธอไม่ยอมปล่อยให้มีจุดอ่อนอีกต่อไปแล้ว ทันทีที่ตั้งสติได้ เธอเริ่มลงมือซ่อมแซมที่พักทันที ซึ่งวิธีที่เธอทำมันน่าสนใจมาก เพราะมันแสดงให้เห็นถึงการพลิกแพลงใช้ของจากมิติฟาร์มที่เธอมี
อย่างแรกคือประตูที่เกือบจะพัง เธอใช้เถาวัลย์จันทรา ซึ่งในเรื่องอธิบายว่ามันเป็นพืชที่มีความเหนียวทนทานเหมือนเส้นใยเหล็กเลย เอามามัดบานพับประตูให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง
อืม
มันอาจจะดูไม่สวยงามนะครับ แต่มันใช้งานได้จริง แล้วก็แข็งแรงกว่าเดิมด้วยซ้ำ นี่เป็นตัวอย่างที่ดีของการใช้ทรัพยากรจากธรรมชาติที่ผิดแปลกของโลกใบใหม่ให้เป็นประโยชน์
ส่วนรูรั่วตามผนัง เธอก็ไม่ได้ปล่อยทิ้งไว้ เธอเอามิ้นท์คอนกรีตมาใช้ ซึ่งชื่อมันจะบอกอยู่แล้วนะคะว่ามันมีคุณสมบัติคล้ายๆปูน เธอเอามันมาขยี้ผสมกับดินโคลนแล้วใช้อุดรูรั่วเหล่านั้น แต่ความฉลาดมันอยู่ตรงนี้ค่ะ กลิ่นฉุนรุนแรงของมิ้นท์ชนิดนี้ มันทำหน้าที่เป็นเหมือนยาไล่แมลงและสัตว์ฟันแทะไปในตัวด้วย เป็นการแก้ปัญหาแบบยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลย
คือจากเดิมที่เป็นแค่เหยื่อของสถานการณ์ที่ต้องอยู่ในที่พักผุพัง ตอนนี้เธอกลายเป็นผู้สร้างที่ลงมือแก้ปัญหาด้วยตัวเองแล้วนะครับ เธอใช้สติปัญญาและทักษยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด สร้างความปลอดภัยให้ตัวเองกับลูกชายขึ้นมาด้วยสองมือของเธอเอง มันคือการเปลี่ยนจากความคิดที่ว่า ฉันจะทนอยู่กับมัน ไปเป็นฉันจะแก้ไขมัน
ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือการปักปันเขตแดนในเชิงกายภาพอย่างแท้จริง เธอไม่ได้แค่ซ่อมประตู แต่เธอกำลังสร้างปราการด่านแรกของเธอขึ้นมา และทุกการกระทำที่เธอทำลงไป มันค่อยๆ เพิ่มระดับความปลอดภัย และที่สำคัญกว่านั้น คือมันเพิ่มความรู้สึกมั่นคงทางจิตใจให้เธอด้วย
และพอที่พักอาศัยปลอดภัยขึ้นในระดับหนึ่งแล้ว บรรยากาศของเรื่องก็เปลี่ยนไปเลยครับ จากความตึงเครียดของการเอาชีวิตรอด มันเปลี่ยนไปสู่ความอบอุ่นและความหวัง ซึ่งก็คือประเด็นสุดท้ายของเราในวันนี้ การนิยามคำว่าบ้านขึ้นมาใหม่ และการเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งอนาคต
ฉากการทำอาหารมื้อแรกนี่เป็นอะไรที่สวยงามมากนะคะ ทุกรายละเอียดมีความหมายซ่อนอยู่หมดเลย การที่เธอใช้แท่งจุดไฟแมกนีเซียมที่จุดติดง่าย มันก็เหมือนสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิม การใช้น้ำบริสุทธิ์จากในมิติมาต้มอาหารให้ลูก มันแสดงถึงความใส่ใจในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ ที่เธอไม่เคยมีโอกาสได้ทำมาก่อน
วัตถุดิบก็พิเศษมากครับ ไม่ใช่อาหารขยะเหมือนที่เคยกินกัน แต่เป็นของจากมิติฟาร์มทั้งหมด มีรากเฟิร์นใบสนิม กับมันรากหินที่เอามาทำเป็นโจ๊กข้นๆ แล้วก็มีผลหนามที่ให้รสชาติและวิตามิน ในเรื่องบรรยายว่า กลิ่นหอมที่ลอยฟุ้งไปทั่วเพิงสังกะสีแคบๆนั่น คือกลิ่นของบ้านคำนี้มันทรงพลังมากเลยนะ
มันทรงพลังเพราะว่าบ้านไม่ได้ถูกกำหนดด้วยสภาพภายนอกที่สวยงาม แต่ถูกกำหนดด้วยความรู้สึกปลอดภัย ความเอาใจใส่และอาหารร้อนๆที่ปรุงด้วยความรักต่างหากค่ะ มื้อนี้จึงไม่ใช่แค่การประทังชีวิต แต่มันคือการฟื้นฟูจิตใจ มันคือการประกาศว่าที่นี่คือบ้านของเรา และเราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กันที่นี่ ซึ่งผลลัพธ์มันก็ออกมาเป็นรูปธรรมทันทีเลย
ใช่ครับ ลูกชายของเธอซูหมิงที่ไม่เคยมีรอยยิ้มเลย ก็มีรอยยิ้มจางๆ เป็นครั้งแรก หลังจากได้กินอาหารมื้อนั้น และระบบก็ยืนยันด้วยข้อมูลที่ชัดเจนว่า ดัชนีภาวะขาดสารอาหารของเขา เปลี่ยนจากรุนแรงเป็นปานกลาง มันเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า สิ่งที่เธอทำมาทั้งหมด ทั้งการต่อสู้ที่หน้าประตู การซ่อมแซมที่พัก มันส่งผลดีต่อคนที่เธอรักจริง ๆ
และนั่นก็นำไปสู่รางวัลชิ้นใหญ่ที่ตามมาค่ะ หลังจากที่เธอสร้างบ้านที่แท้จริงขั้นพื้นฐานสำเร็จ ระบบก็ได้มอบภารกิจใหม่ให้เธอคือ การอัปเกรดที่พักพิง พร้อมกับรางวัลที่ต้องบอกว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมอย่างแท้จริง
รางวัลนั่นก็คือพิมพ์เขียว เครื่องกรองน้ำพื้นฐาน ตอนแรกที่ผมอ่านผมก็คิดว่า เครื่องกรองน้ำมันดูธรรมดาจัง แต่พอมาคิดดูในบริบทของโลกที่ล่มสลาย น้ำสะอาดคือทองคำเลยนี่ครับ การมีเครื่องกรองน้ำมันมีความสำคัญในเชิงกลยุทธ์ยังไงบ้างครับ
โอ้โห มันคือการเปลี่ยนจากสถานะผู้รอดชีวิตไปเป็นผู้มีอำนาจต่อรองได้เลยนะคะ ลองนึกภาพตามนะคะ ในโลกที่น้ำทุกหยดปนเปื้อน การที่คนคนหนึ่งสามารถผลิตน้ำสะอาดได้เองอย่างไม่จำกัด มันหมายความว่า หนึ่ง. เธอจะมีน้ำใช้ในการเพาะปลูกในมิติฟาร์มได้มากขึ้น แปลว่ามีอาหารมากขึ้น สอง. เธอจะมีน้ำดื่มที่สะอาดให้ตัวเองและลูกตลอดไป ลดความเสี่ยงจากโรคภัย และ สาม. ซึ่งสำคัญที่สุดในระยะยาว คือเธอสามารถใช้น้ำสะอาดเป็นสกุลเงิน ในการแลกเปลี่ยนกับคนอื่นได้ มันยกระดับเธอจากคนที่ต้องแย่งชิงทรัพยากร ไปเป็นคนที่มีทรัพยากรให้คนอื่นมาแลกเปลี่ยนด้วย มันคือจุดเริ่มต้นของการสร้างฐานอำนาจเลยก็ว่าได้
เข้าใจเลยครับ จากการต่อสู้เพื่อปกป้องอาหารที่หน้าประตูในวันเดียว เธอกำลังจะกลายเป็นเจ้าของแหล่งน้ำสะอาดที่สำคัญที่สุดในพื้นที่นั้น มันเป็นการเดินทางที่ก้าวกระโดดมากจริง ๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่บทสรุปของบทนี้แหละครับ
ใช่ค่ะ และมีประเด็นสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ ซึ่งเป็นเหมือนหัวใจของบทนี้ทั้งหมดเลย นั่นคือความคิดของซูเหยาในตอนท้ายเรื่องค่ะ เมื่อเธอมองไปรอบๆเพิงที่ผุพัง แล้วได้รับภารกิจให้อัปเกรดมัน เธอไม่ได้คิดแค่จะซ่อมแซมสิ่งที่พัง แต่เธอตัดสินใจกับตัวเองอย่างแน่วแน่ว่า ฉันจะไม่ซ่อม ฉันจะสร้างมันขึ้นมาใหม่ทั้งหมด
โอ้โห จากซ่อมเป็นสร้าง ความหมายต่างกันลิบลับเลยนะครับ
ต่างกันโดยสิ้นเชิงค่ะ การซ่อมคือการยอมรับสภาพเดิม แล้วพยายามให้มันดีขึ้นนิดหน่อย แต่การสร้างคือการทุบของเก่าทิ้ง แล้วสร้างสิ่งใหม่ที่ดีกว่าขึ้นมาแทนที่ มันคือการเปลี่ยนกรอบความคิดจากผู้รับชะตากรรม มาเป็นผู้กำหนดชะตากรรมของตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งมันก็อาจจะทิ้งคำถามให้เราได้กลับไปคิดต่อนะคะ ว่าบางทีในชีวิตจริง เวลาที่เราเจอกับวิกฤตหรือความล่มสลายในรูปแบบต่างๆ บางทีทางออกที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การพยายามซ่อมแซมชีวิตแบบเดิมๆที่พังไปแล้ว แต่อาจจะเป็นการรวบรวมความกล้าที่จะสร้างชีวิตใหม่ขึ้นมาจากศูนย์ ด้วยกฎของเราเอง บนพื้นที่ที่เราได้ปักปันเขตแดนไว้แล้ว ก็เป็นได้ค่ะ